สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับFC เราพี่น้องเราจำคันนี้ได้ไหมครับที่ผมลงว่าผมจะขาย 200,000 กับ 5,000 น่ะ เนี่ย ตอนนี้ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วนะส่งอำเภอลำลูกกานะฮะ ส่งคลองหลวงลำลูกกานะครับ นี่ครับ เนี่ยปิดการขายแล้วนะ ตัวนี้พอดีมี FC ทางช่องเรา ก็ คันที่ผมบอกว่าผมซื้อแบบ พอแค่ขึ้นเทรลเลอร์มาส่งผมได้ผมซื้ออ่ะคันนั้นอ่ะเนี่ยแหละครับคันนี้แหละครับ ที่ผมซื้อไว้200,000 กับ 5,000นะฮะ <laughs> ที่ผมจะขาย200,000 กับ 5,000อ่ะแล้วทีนี้ติดมัดจำเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับก็ถ้าอันไหนมันไม่ดีก็แต่งเติมหน่อยใช้งานได้ครับ เนี่ยผมก็เอามาตักเหล็กหลังร้านแล้วก็มี FC เรามีพี่น้องเราก็ปิดไปแล้ว ตัวนี้ติดมัดจำแล้วนะ ผมก็จะทำเป็นคอนเทนต์ส่งรถเหมือนเดิมครับคันนี้ ส่งลำลูกกานะฮะพอดี FC เรา ทางช่องเราซื้อแบบไม่เห็นรถนะครับซื้อเฉพาะใน YouTube ก็ผมก็บอกว่าก็ลดราคาประมาณนี้เราก็ธรรมดาครับทำงานได้อะไรได้เดินได้ขึ้นได้ตักได้มันก็ work สุดๆแล้วครับนี่ครับผมขาย ราคามิตรภาพอ่ะขายแบ่งๆกันอ่ะ ดูนะฮะ เจ้าโกเบตัวนั้นก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะเหลือ ตัวนู้นน่ะเจ้าโกเบกับ เหลือ ซัมซุงเหลือซัมซุงกำลังจะตัดนะครับอยากได้อะไรตัวไหนทักมานะผมกำลังจะตัดนะ ตัดทุกคันครับที่เนี่ยถ้าสมมุติว่าขายเป็นคันไม่ได้ก็ตัดอะไรขายครับไม่ยากครับผมง่ายๆนะฮะ มาอยากได้ตัวไหนทักมาหาผมนะ นี่แหละครับก็เอาใช้งานอยู่ตรงเนี้ย พอขายคันนี้เสร็จก็จะเอาคันอีกคันนู้นนะครับมายืนใช้งานแทนครับ เรียบร้อยครับ ยกไปยกมาอยู่แถวนี้แหละ
แล้วขอว่าหุ่นอังลางอยู่แล้วว่าบอก แล้วเจียวไว้
นี่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบ รถใช้งานได้ตามสภาพสีสันเราไปทำหน่อยถ้าอยากให้สวยจริงๆนะแต่งเติมสีสันจบเลยครับคันนี้ดูระบบครับผมว่ามันไม่มีโหลดนะ ในความคิดผมว่ามันไม่โหลดนะคันนี้ ถือว่าใช้งานก็สมราคา200,000 กับ 5,000 อ่ะ ดูครับดูการใช้งานนะฮะ แล้วก็น่าจะขึ้นส่งลูกค้าประมาณไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี้นะฮะ แล้วก็ ตัวซัมซุง แล้วผมจะไปเอาคันนั้นนะครับ120รุ่น3คันนั้นครับมาใช้แทนแต่200รุ่น3คันนี้ยังอยู่นะ200รุ่น3คันนี้ยังอยู่นะ ก็ตัดแบบนี้ครับโอ้เครื่องตัวนี้สวยจัง มังกรตัวนี้สวยมากนะเนี่ย เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะเสียงเครื่องเป็นยังไงหลังร้านก็จะแบบนี้นะครับ ฟวับ นี่ครับหลังร้านนะฮะ นี่ครับช่างอาร์ตกำลังตัดบางคนก็บอกผมว่ารีวิวตอนตัดให้ดูหน่อยนี่ครับช่างอาร์ตกำลังตัดแล้วครับ เป็นชิ้นแล้วนะ ก็เหลือแท็กใบแล้วก็ตัวเดินก็ตัดแยกชิ้นไว้นะครับส่วนเฟรมส่วนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยตัดซากทิ้งหมดเลยนะ ปุ้งกีกระบอก แล้วก็ใบ ล้อนำอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บไว้นะครับแต่ว่า พวก เศษ boom arm อะไรต่างๆเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยนี่ครับช่างอาร์ตกำลังตัดนะฮะแบบนี้เลย การตัดก็แบบนี้แหละครับตัดแมคโครครับก็ถ้าสมมุติตกรุ่นหน่อยอะไรหน่อยอะไรที่มันไม่เนี่ยก็ตัดทิ้งครับไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตัดไปเลยก็ขายเป็นอะไรเอานะฮะ FC เราพี่น้องเราคนไหนที่มีรถแมคโครมั่ง แทรกเตอร์มั่ง6ล้อ10ล้อรถบัสอะไรโทรหาผมได้นะเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดให้ ก็เนี่ยครับไปปลุกขึ้นมาจากในป่าถ้าสมมุติไม่มีคนเอาไปใช้เป็นคันผมก็ตัดครับตัดอะไรตัวดงตัวเดินแท็กใบอะไรตัดขายหมดนะสนใจตัวไหนทักมานะเครื่องเกียร์อะไรก็ตามในคลิปก่อนที่ผมลงไปนั่นแหละครับผมเนี่ยครับดูเนี่ยครับช่างอาร์ตครับ ก็เริ่มตัดชุด เอว ตัดชุดโป๊ะตัดชุดเฟรมล่าง แต่ว่า boom arm เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับตกลงปลอกป๊อกแป๊กแบบนี้แหละครับ ตัดเป็นเศษเหล็กนะครับโอ้เหล็กหนามากเลยช่างอาร์ตบ่นว่าเหล็กหนามากครับ <laughs> ช่างอาร์ตจากขับไม่เป็นนะ ผมก็เลยบอกว่ามึงบนตังยามันห่างกับตัดทิมช่างอาร์ตลุยขับเป็นทุกคันเลยครับตอนนี้ <laughs> ขับเป็นเลยครับตอนนี้ เพราะว่าด้วยความไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียไม่ต้องกลัวมันจะพัง เรียบร้อย แล้วก็คันนี้นะฮะ FC ทางช่องเราครับคามิโอคันนี้นะครับ เป็นพระอาจารย์นะฮะเป็นพระอาจารย์กำลังจะมารับครับ วันนี้เดี๋ยวทำเป็นคอนเทนต์เดียวกันปิดการขายไปเลยนะวันนี้นะ คามิโอคันนี้พระอาจารย์กำลังจะมารับนะครับ แล้วก็เดี๋ยว115คันนั้นนะครับ115คันนั้นที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวผมมาทำคอนเทนต์ให้ดูว่าผมจะขายเท่าไหร่ นี่ครับคามิโอคันนี้ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาขับไปจังหวัดสกลนครนะครับกำลังเดินทางมาถึงไหนแล้วเราไม่รู้เดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งพระอาจารย์จะไปใช้ ในกิจของวัดนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวทำเป็นคอนเทนต์เดียวกันเลย ปิดการขายเดี๋ยวทำคอนเทนต์เดียวกันเดี๋ยวสัมภาษณ์พระอาจารย์นะครับว่ามันจะเป็นยังไงคันนี้นะครับก็บรรยากาศหน้าร้านเราวันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยร้อนมาก ช่างบังทำอะไรไม่รู้ตอนนี้ เดี๋ยวถามช่างบังก่อน ช่างบังทำอะไรครับ
เอาเกียร์ครับผม
หรือเกียร์ใช่ไหม
ครับผมแยกชิ้นส่วนก่อน
ช่างบังหรือเกียร์ฮีโน่ใหญ่นะครับตัวนี้
นี่เป็นเพียงตรงนี้ก็ลืม
เป็นเฟืองพวกนี้ถ้าไม่ได้ขายนะก็ไว้ให้เขาจอบ ไปขายเขาเจาะบาดาลใช่ไหมช่างบัง
หน้าแรงครับผม
อ๋อ
เพียงตรง
เกียร์ลูกหนึ่งนะฮะถ้าสมมุติมันตกรุ่นมันรุ่นใหญ่แบบเนี้ย รุ่นใหญ่แบบนี้ตกรุ่นแบบนี้รื้อออกมาได้อะไรมั่งครับช่างบังอธิบายให้ฟังหน่อย
ที่ก็ได้ไอ้พวกราวพวกนั่นนะครับพวกชุดเฟียง
พวกชุดเฟืองใช่ไหมครับ
ครับผม
พวกชุดเฟืองมันก็จะมีเป็นทองเหลืองไม่ได้ทิ้งเนาะ
ไม่ได้ทิ้ง ครับไม่ได้ทิ้งครับผม
แต่ว่าเกียร์ลูกนี้สวยมากเนาะช่างบังเนาะแต่ว่ามันตกรุ่น
สวยครับผม ตกรุ่นแล้วครับผม
ครับผมแล้วก็เนี่ยครับเฟืองตัวนี้ก็จะรื้อออกมาแบบนี้นะครับพอรื้อออกมาแบบนี้ปุ๊บให้เขาไปขายเป็นเจาะบาดาลนะครับเขาไปแปลงเป็นเฟืองเจาะน้ำบาดาลน่ะหน้าแล้งใช่ไหมช่างบังจะขายดีช่วงหน้าแล้งครับช่างบังก็จะรื้อทิ้งไว้อย่างเงี้ยเนี่ยครับพวกเราเกียร์พวกอะไรช่างบังก็จะรื้อกองเอาไว้
ใช่
ก็เฟืองสวยๆแบบนี้เลยแต่ว่าเกียร์มันอาจจะตกรุ่นตกอะไรไปแล้วเขาก็เลิกใช้กันพอเลิกใช้เราก็มักรื้อไว้ขายเป็นอะไรถูกไหมครับช่างบังครับ
ไม่ได้ทิ้งครับผม
ไม่ได้ทิ้งนะฮะ
<laughs> ตรงนั้นเลยพวกนี้
ขายเป็นอะไรทั้งนั้นเลย
ขายเป็นอะไรครับ
นี่แหละครับความรู้เล็กๆน้อยๆของช่างบังครับเป็นช่างบังเป็นฝ่ายขายแนวหน้าเป็นหัวหน้าของร้านผมนะครับเนี่ย <laughs> ใครเข้ามาร้านผมไม่รู้จักช่างบังเป็นไปไม่ได้นะครับช่างบังจะเป็นฝ่ายขายอยู่ร้านส่วนช่างทอนช่างชาติเป็นหน่วยรบพิเศษออกนอกร้านกับผม <laughs> ใช่ โอเคครับเดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วก็เราค่อยมาคุยกันเนาะ โอเคครับมาถึงแล้วพระอาจารย์สวัสดีครับเอครับ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูรถก่อนเนาะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยผมก็ถ่ายคอนเทนต์เลยเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ทางลูกศิษย์แล้วกันไม่สัมภาษณ์พระอาจารย์ <laughs> ไอ้ครับไอ้ครับสวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการเนาะ ไอ้เมืองติดตามผมมาแต่โดนไปหรือจังได
ก็ติดตามเรื่อยๆครับผม
ติดตามอยู่เรื่อยมันบ่เห็นเรามักมันบ่คันนี่
ครับแม่นครับ
เห็นเรามักมันเป็นตาไส้เป็นตานั่นอยู่เนาะ
ครับผม
คันนี้มือนี้เขาจะกลับขับไปไสเนี่ยไอ้จังหวัดไหน
ครับไปสกลนครครับ
สกลนครอำเภออะไรครับ
สองดาวครับ
สองดาวสกลนครนี่ครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เมืองก่อนนะครับเนาะว่าตรงที่ตามที่ผมบอกบ่ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูรถก่อนเนาะวันนี้ก็นี่แหละครับเป็น FC ทางช่องเราก็ดูกันมาแล้วก็โอนมามัดจำผมแบบไม่เห็นรถผมก็เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรต่างๆให้ครับวันนี้ก็น่าจะปิดการขายนะครับขับไปจังหวัดสกลนครนะครับคันนี้ เดี๋ยวรู้เรื่องครับตอนนี้พระอาจารย์กำลังดูนะฮะว่าตามที่มันตรงตามที่ผมให้ชมใน YouTube ไหม <laughs> กำลังดูเดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูก่อนเนาะ ว่ามันตรงไหมดูดีไหม นี่ครับ ตามที่ผมบอกไหม เดี๋ยวให้พระอาจารย์เพิ่นเมืองก่อนนะพอเนาะ เดี๋ยวให้พระอาจารย์ดูก่อนเนาะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับหลังจากที่ดูคามิโอคันนี้เสร็จนะ หลังจากที่ดูคามิโอคันนี้เสร็จนะ ต่อกันนั้นเลยครับ ฮะ รถ115ราคา 80,000 บาทมีอยู่จริงนะฮะ นี่ครับปิดไปแล้วครับพระอาจารย์เอาคู่กับคามิโอไปเลย ครับพระอาจารย์ <laughs> นี่ครับ มีอยู่จริงนะฮะเดี๋ยวผมเมื่อให้ครับพระอาจารย์บ่ยากนี่ครับดีดูปิดการขายไปเรียบร้อยแล้วครับคอนเทนต์ช่วงนี้จะเป็นคอนเทนต์ปิดการขายนะคันนี้ผมขายไป 80,000 บาทนะครับให้พระอาจารย์ไปทำโรงทานอ่ะพระอาจารย์บอกว่าจะเอาไปวิ่ง ทำโรงทานผมเลยขายให้ในราคานี้ ขายไป ไม่ใช่ปัญหาครับคือผมตี turn จากพี่เขามา 80,000 เหมือนกัน ทีแรกแล้วผมก็มาตั้ง 89,000 90,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วพระอาจารย์บอกว่าจะเอาไปทำรถขนเกี่ยวกับทำโรงทานอ่ะ ผมก็ขายครับพระอาจารย์ขอ 80,000 ได้ไหมจะเอาไปทำโรงทานผมขายเลย ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับนี่เรียบร้อยครับนี่ ช่างทอนกำลังเช็คให้ครับ แตะแตะก็ติดตึกตึกก็ฟิว <laughs> โอเคครับพระอาจารย์ น่าจะ เอาไป2คันครับไปใช้ในภารกิจของโรงทานของพระอาจารย์นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนขับกลับค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปแล้วครับ เจ้าคามิโอเราไปแล้วครับ คันแรกไปแล้วไปเลยครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยเด้อแล้วก็คันรถตู้ของพระอาจารย์นี่จะตามไปแล้วก็คันนี้ครับ ก็จะตามเป็นคันที่3นะครับ ไปแล้วครับไปอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ FC จากช่องของเรา ที่บอกว่าดูผมเป็นประจำ นี่นะครับดูผมเป็นประจำนะครับคันนี้ก็จะตามไปอีก โอเคครับผมไปแล้วครับสำหรับ6ล้อวันนี้ ไป2คันเลย ไปแล้วครับไปแล้ว ปึ๊บ นี่ครับ6ล้อคันละ 80,000 มีอยู่จริงนะฮะอยู่กับผมขับกลับได้ด้วยนะฮะ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับมีไฟเลี้ยวมีอะไรเรียบร้อยครับคันนี้ ดูครับ โอเค ท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์นะครับ ID Line ผมนะตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 ช่างบางขอบคุณ FC หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับ